ตั้งนะโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ ยะมัมหะโข มะยังภควันตัง สรณังคตา โยโนภควา สัทธา ยัสสจา มะยังภควโต ธัมมังโลเจมะ อโหสิโข โสภควา มัชชิเมสุ ชนะปเทสุ อริยเกสุ มนุเสสุ อุปปันโน คติโย ชาติยา โคตโม โคตเมนะ สักยปุตโต สักยกุลา ปัปปชิโต สเทวเก โลเก สมาระเก สพัมมะเก สัสสมณะ พรหมนิยา ปชายะ สเทวมนุสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธ มะยังโข เอตระหิ อิมัง วิสาขะ ปุณมีการัง ตัสสะภควะโต ชาติสัมโพธิ นิพพานะ การสัมมตัง ปัตตวา อิมัง ฐานัง สัมปตา อิเม ทันดที ปะ ทูปาธิ สักการเร ขเหตวา อัตโน กายัง สกการุปาทานัง กริตวา ตัสสะภควะโต ยถาพุทเจ คุเน อนุสรันตา อิมัง ปฏิมัง ติขตุง ปทักขินัง กริสามะ อิมัง ยะถา คหิเตหิ สการเรหิ ปูชัง ปุรุมานา สาธุโนพันเต ภควา สุจิระ ปรินิพุโตปี ยาตัพเพหิ คุเนหิ อตีตารัมมณตายะ ปัญญายมาโน อิเม อัมเหหิ คหิเต สกาเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เป็นศาสดา ของเราทั้งหลาย แลเราทั้งหลาย ชอบซึ่งธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ได้อุบัติแล้ว ในหมู่มนุษย์ ชาวอริยกะ ในมัชฌิมชนบท พระองค์เป็นกษัตริย์ โดยพระชาติ เป็นโคดม โดยพระโคตร เป็นสักยบุตร เสด็จออกบรรพชา แต่สักยสกุล เป็นผู้ตรัสรู้ เฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ ทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาแล บัดนี้ เราทั้งหลาย มาถึง การวิสาขปุณณมี เป็นที่รู้กันว่าการเป็นที่ประสูติ ตรัสรู้ แลเสด็จปรินิพพาน แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จักทำ ประทักษิณสิ้นวาระสามรอบ ซึ่งพระปฏิมากรนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จ ปรินิพพานนานมาแล้ว ยังปรากฏอยู่ ด้วยพระคุณสมบัติ
สมบัติ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้
พึงรู้
โดยความเป็นอตีตารมณ์
โดยความเป็นอตีตารมณ์
จงทรงรับ
จงทรงรับ
ซึ่งเครื่องสักการะ
ซึ่งเครื่องสักการะ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้
ถือไว้แล้วนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
สิ้นกาลนานเทอ
ิน
ญเดี๋ยวเราตั้งใจกราบพระสามครั้งพร้อมๆกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะ วะกะสังโฆ สังฆังนะ โกปะ ตังเวทิตาโพ เยติสุปฏิปันโนภะคะวะโต โอ อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยะปฏิปัน ภะคะวะโต ติปฏิปันโนภะคะวะโต โห ทิทางจตาริ โลกวิโทอนุตตโร สาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ หาโตภะคะวตาธัมโม ปันโน วะกะสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิปฏิปันโนภะคะวะโต จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุ สัพพะคะ วะ สาวกสังโฆ ปาหุนายโย อัญชริย ระณีปะอนุตตรังปุญ เกตังโล กาสา อาตมาภาพในนามตัวแทนของพ่อพระครูชัยสุตาภรณ์เจ้าวาดวัดโพงาม และคณะสงฆ์วัดโพงามทุกรูปนะขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดชัยนาทซึ่งมีหลวงพ่อธรรมจักรหลวงพ่อหินหลวงพ่อสามหลวงพ่อพระพุทธเมตตา และหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดของวัดโพงามทุกรูปได้โปรดปกปักรักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสรรเสริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกประการเทอญ